ไปเลยไง ไม่ลังไง
ไป
ใส่ลังใส่ลัง นึ่งได้ยันเย็นเลยพี่ นึ่งไปเลยไง
ชมบรรยากาศตอนเช้า
ไอ้เขานึ่งไปเลย พอเราจะตัดแล้ว
อุ้ยแต่วันนี้ไม่มีลมนะ
กุ้งไหมจ๊ะกุ้งจ้า
อุ้ยปลาเขามีปลาอะไรไม่รู้ตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่นู่นนะ
ตัวแบนน่ะเหรอ
ใช่
เห็นอยู่แต่ไม่ได้
ล้าเปล่ากุ้งไปจ้า
บรรยากาศตอนเช้าทะเลทุกคน
ล้าแล้วมั้งหรือลืมไม่รู้
กุ้งสด
900พูดผิดไม่บอกจะบอก9 บอก5
อันนี้ 900 900อันนี้ที่800 800ไอ้แชบ๊วยขายถูกกว่า
ๆ
ม้าลายไอ้ลายเสือจะแพง
เออวันนี้ไม่มีลม อุ้ย พบหอยอะไรอ่ะ หอยอะไรอ่ะหอย
เอาตัวนี้ด้วย ชิมดู เอาอีกไหม
<laughs> มัดผมด้วย
หวานไหมจ้าหวานชิมได้จ้า
เขาไม่อยากกินอีกอ่ะ หนูไม่อยากกินอีกอ่ะ
ชิมได้นะจ้าพี่สุกแล้วจ้า
ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อเขาเรียกอะไร กุ้งสดๆจากทะเล
แช่บ๊วยไหมจ๊ะพี่
ทำเองไม่ต้องกลัว
สวยเลยนะ
อะไรเมื่อกี้เราถามว่าอะไร80อ่ะ
ตัวไหน
ปลาที่เราดูร้านแรกอ่ะ
180
180หรือ80
180
ใช่เหรอ
ใช่ดิทำไมจะไม่ใช่
โอ้โห ท็อป
ปลาหมึกไหมจ้า สดๆเลยนะพี่ สดเลยจ้า กุ้งไหมคะ
ตัวใหญ่มาก บรรยากาศเนี้ยมื้อเช้าทุกคนจ้ะ
ระวังเชือกนะคะพี่เดินข้ามเชือกหน่อยนะ
เราจะนั่ง
นะ
กุ้งลายเสือตอนนั้นที่ป๊าป๊าพาไปเจอ
จ้า ปูไหมคะ กุ้งไหมคะพี่
ดูก่อนได้นะพี่
อันนี้โลค่ะอันนี้แชบ๊วย
เป็นก็มีนะคะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อืม
โลละ1,000ค่ะกั้งพี่คนละกุ้งทรายจ้ะ
ท็อป ดูอันนี้
กุ้งโลเท่าไหร่
อันไหนจ้ะพี่
กุ้งลายเสือ
อันนี้มันเนี่ย1,300ลดได้1,200จะเป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ
ทอดกิน
ถ้าจะเอาไปทำอะไร
อันเนี้ย
ถ้าเกิดอันนี้ 1,100ลดได้ 1,000พี่
ไม่ต้องทำเลยนะ
อันนี้โล2 ขีด
ดู
เออไม่
ก็นิ่งเรือ
ต้องทำเลยนะครับอันนั้นอ่ะ
ไม่ต้องผ่าใช่
ใช่ คือเราเอาไปล้างแล้วก็ เราไปล้างแล้วก็ อะไรนะ
อร่อย
แป้งอะ
ไม่โอเค
ทอดเป็นอันนี้ได้เลย จะได้กรอบๆโอ้โห
นี่ 300นี่200 ค่ะ ปูไหมคะ 300 200เลือกได้เลยค่ะ
เรา โล นะ ไม่เอาเลย เออ
往下去，走吧。哎，下走吧，你就帮我装着。
ระวังหน่อย ต้องจับข้างหลังแน่น
对对对对。
ๆมองข้างอยู่ไหน
ไปเดี๋ยว
เดินไปเนี้ยแหละ แล้วก็จะไปทางนู้น ชาวประมงตอนเช้าทุกคน อู้ พอไอ้แบงค์เลย เออเออเออ ฮอปมีไอ้นี่ด้วย นี่
มีปูด้วย
ฮะ
ปู
อ๋อ
นี่ตัวไหน
คือ
ปูตาย ตอนนั้นตายยัง
ไม่รู้
ยังไม่ตายนะ
ตัวเล็กเหรอ่ะ
เออ
ลองจับเลย ตายแล้วตัวใหญ่ ตายหมดแล้ว
มันขยับ
ฮะ
โดนซัดอยู่
เออ ไม่ใช่เขาโยนลงไปหรือเปล่าเพราะมันตัวเล็ก ที่เราเห็นตอนที่เรามานะบางครั้งนะไม่ได้โยน ฮะ
มันมีพวกที่นก
ปลาเหรอ
ไม่รู้ปลาหรือปู
อันนี้ตอนเช้าขึ้นเยอะมากเลยนะ ครับ
อืม
ทุกคน แมงกะพรุน ขึ้นแบบเยอะมาก
เอาไปดองกินได้
ไอ้ที่เขาขายทุกวันยังไง
เออที่กินกันอ่ะ
โล เป็นพัน
ความจริงเขาน่าจะใช้พวกนี้แหละ
เขา ดูตามันดิ
ฮะ
ดูตามันดิ
อืมปูหมดแล้ว
มันน่าจะ นกไอ้นั่นมาแต่ตรงนู้นหรือเปล่าที่เขาโยนทิ้ง อะไรอ่ะ ปูเหรอ เนี่ยเยอะมากเลย โอ้แลนเนี่ย <laughs> ลงไปแล้ว คืออะไรเนี่ย
คือไปเรื่อยๆมันก็เจอเรื่อยๆมัน
เออเยอะแสดงว่ามันขึ้นตอนเช้าไหม